เรื่องราวนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะก่อนหน้านี้เป็นมาแบบไหนมีการติดตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะแสดงว่ามันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจมีการสูญเสียนะคะแสดงว่ามีการปล่อยมือมีการเลิกลานะคะเพราะว่ามีคนสังเกตคุณกับเขาในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีบุคคลรอบข้างไม่เห็นด้วยผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยอาจจะเป็นรักเออเกี่ยวกับคนที่ทำงานหรือรักอะไรที่มันอาจจะไม่สามารถเปิดเผยนะคะหรือคนอื่นๆอ,อาจจะไม่ได้เห็นด้วยมีคนจับผิดในความสัมพันธ์ทำให้เกิดการตัดสินใจและการตัดสินใจอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียอาจ ทำให้เกิดการเลิกหลาอาจทําให้เกิดการปล่อยมือนะคะจนเป็นความรู้สึกที่เศร้าเครียดรู้สึกผิดหวังนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกโลภขึ้นมาว่าทําไมจะต้องทําแบบนั้นละ่ะทําไมต้องสูญเสียทําไมต้องเลือกทําไมเราไม่สามารถมีทั้งสองอย่างพร้อมๆกันได้เช่นถ,ถ้าเราจะประสบความสําเร็จในเรื่องของงานทําไมเราจะประสบความสําเร็จในเรื่องของความรักไม่ได้ละ่ะนะคะอยากหลุดพ้นค่ะอยากหลุดพ้นจากการควบคุมอยากหลุดพ้นจากการถูกออทุกคนห้าม หรือว่าพันธนาการอะไรบางอย่างที่ทําให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้จบไม่ได้อ่าไปต่อไม่ได้แล้วต้องจบลงนะคะนี่คือเรื่องราวของคุณกับเขา